คลิปนี้เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ วันนี้ มาสุ่ม guideline ให้คุณ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีการวางแผนนะคะ การเตรียมพร้อม การเตรียมตัว หรือ recharge energy นะคะ ฟื้นฟูพลังงานอะ บางคนอาจจะ รู้สึกว่าเหนื่อย นอน ช่วงนี้เป็นแปลกๆ นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่า <laughs> มันยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นนะคะ อ่า wake up call ค่ะ สองสัญ สัญลักษณ์เนี้ยมาประกบกันมันเป็น wake up call นะคะ สัญญาณของการปลุกโดยจักรวาลนะคะ มีบางอย่างกำลังเข้ามาให้คุณเตรียมตัวนะคะ เจอกับการเปลี่ยนแปลงนะ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะทำให้คุณได้แก้ไขบางสิ่งบางอย่าง หรือปรับความสมดุล นะคะ รวมไปถึงคุณจะได้รับการช่วยเหลือภายใต้อิทธิพลนี้นะ อืม สองเหรียญนะคะ จงปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงแหละ นะคะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ได้ได้กลับไปทำงานเดิมๆ หรือว่ามีคนเก่าๆยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ นะคะ หรือว่าได้ดีลงานนะคะ แต่สองเหรียญมันเป็น connection ที่ในเรื่องของการ เชื่อมต่อด้วยเช่นกัน อาจจะมีใครสักคนติดต่อมานะคะ หาคุณก็ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ต้องปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีนิดนึง ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ นี้มาดูว่าไพ่oracle บอกอะไรคุณ Love ค่ะ พูดถึงความสัมพันธ์นะ เป็นไปได้ว่าคนเก่าจะย้อนกลับมานะคะ แต่ในทิศทางกลับกันมันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อิทธิพลเนี้ย การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามมันทำให้คุณเนี่ยอาจจะได้พบได้เจอใครสักคนนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะ move on จากความสัมพันธ์เดิมๆแล้วนะ อืม อะไรที่ไม่ยั่งยืนมันก็เราจะต้องปล่อย move on ได้แล้ว นี่คือจักรวาลเขาบอกคุณ ถึงเวลาที่คุณจะ heal นะคะ heal ใจ heal energy heal สถานการณ์ของตัวเองได้แล้วนะคะ อ่ะ ห้าใบสุดท้าย ขอ how to ให้คุณหน่อย ขอ how to ให้คุณหน่อย วันนี้ใช้กล้อง iPhone แล้วมันก็ชัดดีเนาะ Justice ขึ้นมา เป็นช่วงเวลาที่เราจะเจอความสมดุล ความยุติธรรม กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลง ผ่านไปนะคะ ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่โหมดสมดุลโหมดปกตินะคะ เรียนรู้ที่จะ ปล่อยวาง ปล่อยผ่านเรื่องราวที่มันโศกเศร้าเสียใจบางเรื่องอ่ะ เราไม่สามารถที่จะ ย้อนคืนได้ นะคะ แต่คุณสามารถที่จะ ทำตัวเองให้รู้สึกว่ามันเข้มแข็ง มันแกร่งขึ้นได้ พยายามมองถึงสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ เออ คุณจะได้รับการนำทางนะ จาก Higher Self ของคุณ หรือว่าครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ เป็นเหมือนตะเกียงสองทางคุณนะคะ คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง The Lover มาอีกแล้ว แสดงว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันนะ ถูกจัดสรรโดยจักรวาลนะคะ เออ อาจจะได้เจอใครสักคนนะคะ ภายใต้อิทธิพลนี้ เลิศมากค่ะ The Star ดวงดีมากนะคะ คนที่คุณเจอจะเป็นคู่บุญคู่หนุนคู่นำแล้วก็เป็นอาจจะมีใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณ หรือแม้แต่งานที่คุณทำมันมาจาก inspiration ภายในนะคะ หรือว่าความชอบของคุณคุณจะเจอแบบบททดสอบบททดสอบที่ลงตัว แต่คุณจะ healing ได้สำเร็จ ถ้าคุณจะนำงานออกสู่สาธารณะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี บางคนไปเกี่ยวข้องกับเอกสารการต่อสัญญา อะไรต่างๆ นานานะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องเคลียร์นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบเขาเรียกไง ต่อสัญญาเซ็นอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของกำหนดการ เออ ใช่ใช่กำหนดการ แต่ไพ่สวยค่ะ ไพ่สวย ขอให้คุณทุกคนจงโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อยืนยันดวงดีดวงปังของคุณด้วยนะ เลิฟๆค่ะ